ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jibunde นะคะ ช่วงนี้เราเป็นช่วงเยี่ยมเยียนนักเรียน วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องฟ้า
ค่ะฮาชิมาสเตะฟาเดส คือตอนนี้นะคะก็อ่าอยู่ที่ญี่ปุ่นมาสองปีแล้วค่ะทำงานที่โอซาก้างานอดิเรกก็ หาของกิน <laughs> จะเป็นหาของกินวันวันหยุดอะไรเงี้ยก็จะไปคาเฟ่สตาร์บัค เมื่อเร็วๆนี้ประมาณ
มีนาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เดือนเดือนที่แล้วเดือนหก
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
คือแบบเป็นบัณฑิตจบสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน
อ๋อป้ายแดงบัณฑิต
ค่ะแล้วก็
ใบแดง
ป้ายแดง
<laughs> แล้วก็ได้งานที่โรงแรมเซ็นทราที่โอ
โอ
โอ
ซาก้าเป็นสาขาที่
้
้
เปิดใหม่
โอเมเดโตโกไซมา
ขอบคุณค่ะ
โอเมเดโตโกไซมัสค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่เราจะมาสัมภาษณ์ก็เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเส้นทางของนักเรียนที่เขามาเรียนภาษาที่ต่างประเทศที่เกียวโตเนี่ยค่ะจบแล้วไปไหนวันนี้ก็จะเป็นน้องคุณฟ้าเนาะคุณฟ้าอืมเป็นยังไงบ้างคะได้รับหน้าที่อะไร
ก็คือตอนนี้เป็นตำแหน่ง reception ค่ะเป็นพนักงานต้อนรับที่สปา
โอ้สุดยอดเลยอ่าฮะ
สุดยอด
แล้วพนักงาน reception ที่สปาเนี่ยภาษาที่ต้องใช้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
คือภาษาที่เราคือด้วยความที่โรงแรมมันเป็นแบบมันเป็นแบบว่าเป็นสากลก็คือภาษาที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะแต่ก็จะมีพนักงานที่เป็น staff แล้วก็มีลูกค้าคนญี่ปุ่นบ้างนิดหน่อย
อืม โอ้
<laughs> นิดหน่อย
อยู่โอซาก้าแต่ลูกค้าญี่ปุ่นนิดหน่อยอื
ค่ะลูกค้าญี่ปุ่นก็มีบ้างนิดนิดนิดหน่อย
ม
อ่าฮะ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วก็เวลาที่คุยหรือสื่อสารกับเพื่อนเราก็ใช้ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อก็คือเพื่อนร่วมงานเป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วอย่างนี้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใช้เยอะที่ที่เราเรียนมาเนี่ยสองปีเนี่ยได้เอาไปใช้ในงานเนี่ยได้เยอะไหมหรือเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
คิดว่าคิดว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า
คือสำหรับคือคือแบบที่เราเรียนในโรงเรียนก็คือมันก็จะมีการสอนแบบคำศัพท์สุภาพภาษาสุภาพซึ่งเวลาที่เราคุยกับลูกค้าเราก็จำเป็นต้องใช้แต่ทีนี้ก็คือแบบเวลาคุยกับเพื่อนมันก็เราก็ใช้คำศัพท์ง่ายๆทั่วไปได้อันนี้ก็แบบ
ค่ะ อ๋อ
ด้วยส่วนตัวมันก็ญี่ปุ่นมันก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเนาะเพื่อนร่วมงานคนญี่ปุ่น
ใช่
อยู่ในญี่ปุ่นใช่ไหมคะพักเที่ยงกินข้าวไปเดินก็ต้องใช้ภาษาถูกไหมคะอืมก็เรียกว่าสำคัญระดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำคัญระดับหนึ่ง
แล้วพูดถึงเรื่องหน้าที่การงาน reception ในโรงแรมเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอยากจะรู้มากเลยแบบความใฝ่ฝันของพี่เลยอ่ะอืม
คือคือถ้าแบบเป็น reception ในโรงแรมอะคืออันเนี้ยหนูไม่รู้ในหน้าที่การในในหน้าที่งานของเขาเนาะแต่ว่าคือหนูอะเป็น
อืม
reception ในส่วนของสปาในส่วนของสปาก็จะรับ
อ่าค่ะ
booking
อืม
การจอง booking ของลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ตอบเมลเช็คเมล
อืม
อืม
แล้วก็ดูแลลูกค้าคือแบบว่าเคลมลูกค้าคือในกรณีที่มีการ complain
อือฮึ
อืม
แล้วก็การต้อนรับลูกค้าระหว่างที่เข้าก็เหมือนแบบเป็นการทักทายเป็นการที่แบบ
อืม
เหมือนยังไงอะแบบเหมือนแบบ
คือแผนกต้อนรับ
เป็นแผนกต้อนรับอะไรเงี้ยคือใช่เอ
แล้วก็ดูแล everything in Jingle Bell อะไร
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ประมาณนั้นค่ะแล้วก็เหมือนต้องเป็นสื่อกลางระหว่างพนักงานอ่า therapist ก็คือพนักงานบำอ่านักบำบัดกับลูกค้าคือเราต้องเป็นสื่อกลางระหว่างทั้งสองทั้งสองแบบทั้งลูกค้าทั้งกับพนักงานของเราแล้วเราก็เป็นคนกลางก็
อืม อืม อืม
ค่อนข้างที่จะใช่รับเคลียร์ทุกอย่าง
รับเคลียร์รับเคลียร์อืม
ก็น่าค่อนข้างเป็นงานที่ฟังแล้วอาจจะเครียดนิดนึงไหม
ก็
หรือว่าสนุกหรือว่าตอนนี้กำลังแบบสนุกกับงานตรงนี้อยู่
คือตอนนี้อาจจะเป็นคือกำลังสนุกตอนเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ด้านนี้มาด้วยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบยุ่งยากขนาดนั้น
ค่ะ อืม
แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือแบบในแผนกเนี้ยมันจะมีแค่ผู้หญิง
อ่าฮะ
ซึ่งพนักงานทุกคนเป็นผู้หญิงแล้วแบบปัญหาผู้หญิงมันจะมีเรื่องจุกจิกริบเยอะอะไรอย่าง
โอ้
อ๋อ
เงี้ย
เข้าใจได
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องเป็นตัวกลางระหว่างความจุกจิกตรงนั้น
้
อ๋อ
ถือว่าความหนักใจมาอยู่ที่เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรางานแบบนี้เนาะอย่างว่าเราเราจะเลือกสนิทกับใครก็ไม่ได้เนอะเพราะเราต้องต้องอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องตรง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลางอืม
อืม
แล้วอีกอย่างคือด้วยความที่ของโรงแรมเซ็นทารามันเป็นโรงแรมของไทยเนาะมันก็มีทั้ง
ค่ะ
staff คนไทยแล้วคนญี่ปุ่นซึ่งมันมันคนละครึ่ง
อืม
อ่าฮะ
คนไทยครึ่งหนึ่งคนญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งแล้วเราต้องมาอยู่ตรงกลางระหว่าง
อืม ไทยญี่ปุ่น
ไทยกับญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่แบบคือความคิดเขาแบบบางครั้งมันไม่ค่อยจะตรงกัน
โอ้ เรื่องของวัฒนธรรมก็
อ่าฮะ
ใช่ใช่
สำคัญนะ
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างคือพนักงานคนไทยของเราคือเขาแบบเหมือนย้ายมาจากสาขาอื่นก็คือไม่เคยอยู่ญี่ปุ่นไม่เคยพูดภาษาแบบพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แล้วก็ภาษาอังกฤษสื่อสารอย่างเดียวบางครั้งก็คือวัฒนธรรมก็มีความแตกต่างความเข้าใจก็แตกต่างก็เลยแบบ
ค่ะ อืม อืม เราก็ต้องหนักใจ
ใช
รับเคลียร์
่
อือฮึ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเป็น chain ระหว่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเอกสารที่ใช้ภายในล่ะเป็นเน้นเป็น
ค่ะ
อืม
อังกฤษหรือญี่ปุ่นหรือว่ายังไงบ้าง
หรือภาษาไทยหรือยังไง
หรือภาษาไทยใช่
ก็ คือถ้าในระบบภายในก็คือในภายในบริษัทเราจะใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่ก็จะมีเอกสารที่เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
แต่เวลาที่มันมีการประกาศข่าวที่ที่โรงแรมมีการประกาศข่าวหรือมีเอกสารที่สำคัญอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะทั้งสามภาษาเลยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทย
หมายถึงว่าภายในโรงแรม
อ๋อ ไทยโ
ใช่ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าสื่อสารในกับพนักงานของเขาก็คือสามภาษาเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามหน่อยเพื่อนร่วมงานนะคะมีชาติไหนบ้าง
เพื่อนร่วมงานในสปาของหนูนะคะจะมีแค่คนญี่ปุ่นกับคนไทย
ค่ะ อ๋อ
แต่ในในในส่วนอื่นก็คือจะมีหลายสัญชาติทั้งเวียดนามทั้งฝรั่งเศสทั้งหลายๆที่คือแบบด้วยความที่เป็น chain ก็จะมีหลายๆสัญชาติที่แบบมีความฝันอยากทำงาน
อืม ก็อย่างว่าเพราะว่าโรงแรมเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็มีสาขาทั่วโลกนะพี่ก็แบบว่าคือแอบดูอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าเข้าไปพักเลยนะ
ใช่
<laughs> มันแพงเหลือเกินนะคะ
ราคาราคาแอบสูงนิดนึง
ราคาแอบสูงนิดนึงค่ะและทีนี้อีกนิดนึงค่ะคิดว่าคนอ่ะน้องๆหลายๆคนอยากทราบแน่ๆเรื่องของสวัสดิการแต่ไม่ต้องไปลงลึกว่าเงินเดือนเท่าไหร่หรอกนะเดี๋ยวคนนี้มาตามดูนะคะไม่เอาไม่เอา <laughs> เอาเป็นว่าเงินเดือนพอรับได้ไหมแล้วก็มีสวัสดิการเรื่องบ้านพักเอ่อหรืออย่างอื่นมีอะไรบ้าง
เงิน
อาหารอะไรยัง
เออ
อ่า
ไงบ้าง
เออ
ก็คือในส่วนสวัสดิการนะคะเราก็จะได้อาหารสองมื้อ
ค่ะ โอ
ก็คืออาหารสองมื้อแล้วก็ค่าที่พักนี่คือทางบริษัทไม่ได้ช่วยก็คือเราจ่ายค่าที่พักเอง
้ อืม
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็จะ
อาหารสองมื้อนะคะอืม
แล้วก็จะมีอ่าค่าเดินทาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ค่าเดินทางร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ดีนะคะ
ใช่ค่าเดินทางร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็จะมีที่ที่ได้เพิ่มเติมก็คือจะเป็นค่าคอมมิชชั่น
อืม
อ๋อ
คอมมิชชั่นจากลูกค้าที่เข้ามา
จากลูกค้าที่เข้ามาใช้
ใช่ค่ะ
ค่า
บริการ
จากการที่เราขายคอร์สและจากการที่เรานวดลูกค้าด้วยซึ่งของหนูเมื่อก่อนหนูเป็น
คอมมิชชั่น
therapist มาก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูทำอยู่ในสองตำแหน่งก็คือทั้ง therapist แล้วก็ทั้ง reception
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นมีค่าคอมเพิ่มมาโอ
ทั้ง ค่าคอมเพิ่มขึ้นมา
้
แล้วการหยุดล่ะคะให้ยังไงบ้าง
อ่าพัก
คือ
อ่าพัก
ร้อนพักร้อน
พักร้อนพักร้อนก็คือหนึ่งปีจะได้สิบวัน
ร้อน
อืม
หนึ่งปีก็คือเราจะได้พักร้อนสิบวันแล้วก็ทำงานเดือนละยี่สิบสองวันหยุดเก้าวัน
อืม
โอ้
ทำงานวันแค่วันละแปดชั่วโมง
สวัสดิการแบบ สวัสดิการเลิศมาก
ใช่
เออแล้วแล้วเออพี่เคยเห็นตามที่ไปสัมภาษณ์น้องที่ทำงานร้านอาหารไทยนะคะคือตามร้านอาหารไทยเขาจะมีแบบตั๋วเครื่องบินไปกลับให้อันเนี้ยมีไหมคะ
ตัวนี้ไม่มีค่ะตัวนี้เราไม่มีตั๋วเครื่องบินไปกลับให้แต่ว่าของเราจะเป็นก็คือที่ที่เราได้ซะส่วนใหญ่จะเป็นค่าคอมมิชชั่นที่จะเยอะ
อือหือ
แล้วก็
รับคนเพิ่มไหมคะ
<laughs> คุณพัดคุณพัดบอกว่าอยากคุณพัดอยากไปทำเลยใช่ไหมคะหลังจากฟังสวัสดิการ
หลังจากฟังสวัสดิการแล้วแค่ข้าวสองมื้อก็คุ้มแล้ว
ใช่
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะค่าส่ง
แล้วค่าเดินทางให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่าเดินทางให้อีก
เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
เพราะว่าโอซาก้าก็ค่าเดินทางก็ค่อนข้างสูง
เราไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอ่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
อืม
ถูกก็ทำงานก็ไม่คือคือโดยส่วนตัวรู้สึกว่างานมันสบายคือเราทำงานแค่แปดชั่วโมงต่อวัน
อือหือ
แล้วหลังจากแปดชั่วโมงเราก็กลับแล้วเรา
อืม
fix เวลาเราได้และในหนึ่งเดือนเราก็มีวันหยุดเก้าวันซึ่งเราจะทำอะไรก็ได้
อืม ใช่
เออ
แล้วอีกอย่างคือถ้าเกิดในวันไหนที่เราเป็น
ดีงาม
shift ก็คือ shift เรามันเข้าเช้าแล้ววันนั้นที่โรงแรมมันยุ่งเราจำเป็นต้องทำโอทีหรือว่าเราจำเป็นต้องแบบทำ
ค่ะ ค่ะ
overtime เราก็จะได้เพิ่มอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้ถือว่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากค่าแรงวันนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้ค่าตอบแทนดีมาก
ค่ะ
งดงาม
น้องๆคนที่อยากฟังนี่นะคะ <laughs> อาจจะอยากมาทำด้วยกันเลยทีเดียว
แต่แต่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้ความสามารถนิดนึงนะ
แต่ แต่ก็ค่อนข้างยาก
ถามนิดนึงว่าอ่าคุณฟ้าเนี่ยจบอะไรมาจากไทยทำไมถึงได้เข้าไปสู่ใน
ได้มา
reception ของ
อ่
therapist ได้
อ่
า
อืม
า
ก็คือของหนูจบแพทย์แผนไทยค่ะ
อ๋
แพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานด้านโรงแรมก็คือด้านทางแบบว่า
อ
day spa ด้านสปาอยู่แล้วก็เลยลองยื่นสมัครไปดู
อ่าฮะ
ใช่
แล้วก็ยื่นปุ๊บก็เลยได้ได้
ก็เรียกว่าประสบการณ์ตรง
ใช่ค่ะตอนแรกก็เข้าไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ก่อน
เลย ค่ะ
เข้าไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ดูระบบดูอะไรหลายๆอย่างแล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังติดปัญหาติดปัญหาเรื่องวีซ่าช่วงตอนนั้นก็แบบกำลังใกล้จะจบเนาะ
ค่ะ
จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าอืม
จะได้ก็คือด้วยความที่ถ้าเป็นวีซ่า therapist มันค่อนข้างยาก
อ่าฮะ
ดังนั้นทางโรงแรมเขาก็เลย up เราขึ้นมาจาก therapist ขึ้นมาเป็น reception ก็คือ up ตำแหน่งเราขึ้นมาเป็น reception
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมาตำแหน่งเนี้ยวีซ่ามันก็เลยออกง่ายเราก็เลยได้วีซ่า
ใช่
แต่ว่าคือการขอวีซ่าก็ค่อนข้างใช้เวลาโดยส่วนตัวของหนูอะคือคือสอง
ประมาณ
ประมาณ
เดือนสองเดือนเลยใช่
สองเดือนปกติเคยสัมภาษณ์น้องคนอื่นๆใช้เวลาประมาณหนึ่งปีอันนี้สองเดือนเลยอืม
ใช่ สองเดือนแต่ว่าวีซ่าที่ได้ก็คือเป็นวีซ่าห้าปี
โอ้
คือจะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนวีซ่าทำงานในประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะคือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะก็คือครั้งแรกที่ขออะค่ะถ้าเป็นสาขาสาขาทั่วๆไปนะคะจะได้กันอยู่ที่หนึ่งปีแล้วพอปีที่สองจะได้ประมาณสามปี
สาม
แล้วก็ครั้งที่สามจะเป็นห้าปี
ห้าปี
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ว่าของคุณฟ้าเนี่ยได้ทีเดียวเลยครั้งแรกเลยห้าปี
ครั้งแรกห้าปีถือว่าสุดยอดมาก
perfect <laughs> พูดแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเขารับคนเพิ่มก็บอกโยนโยนมาตรงนี้บ้างนะคะอ่ะทีนี้อ่าอันนี้ก็คือย้อนกลับไปนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเรียนที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
คุณฟ้า plan ว่ายังไงว่าหลังจากเรียนจบแล้วจะทำอะไรอยู่ญี่ปุ่นหรือว่ากลับไทยหรือยังไงทำไมถึงที่เราทำงานตอนนี้มัน success ไหมกับแผนที่เราวางเอาไว้อะค่ะ
คือตอนแรกที่เราจะมาครั้งแรกเลยนะคือตอนนั้นนะคะคือเราเราก็ได้ยินจากหลายๆคนเนาะว่างานที่แบบโอเคก็คืองานที่มั่นคงในญี่ปุ่นคืองานบริบาล
ตอนแรกเลยอะ อืม
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยเราก็แบบว่าระหว่างเรียนอะเราก็เลยลองไปทำอารูไบต์คือเราลองไปทำงานพาร์ทไทม์
ไปทำบริบาลมาแล้วโอ
แล้ว รู้สึก้ว่า
มันไม่ใช่
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ฉันทำไม่ได้
มันไม่ใช่ฉันอะไรอย่างนี้
คือ
เออ
อืม
คือมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแตกต่างกับที่ไทยแล้วมันไม่ใช่ฉันฉันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างที่ไทยเราอาจจะทำแบบนี้มาแล้วทีนี้เราก็แบบพอมาอยู่ญี่ปุ่นมันเปลี่ยนแนวเราเลยใช่ไหมเราก็อาจจะแบบว่าเออ
ใช่ ใช่ อืม
อื
ใช่ค่ะแล้วทีก็เริ่มก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้อะเราทำเราทำในส่วนนั้นอะแล้วมันไม่มันไม่มีความสุข
ม มันไม่ใช่ตัวของเรา
มันไม่ใช่ของเรา
คือเราก็ทำได้ถามว่างานเราทำเราทำงานได้แต่ว่าเราทำแล้วเราไม่มีความสุข
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบจะจะให้ความความรู้สึกส่วนตัวมาเป็นอันดับแรก
อ่าฮะ
แสดงว่าตอนแรกเนี่ยวางแผนจะมามีสายบริบาลเลย
คือถ้ารู้สึกว่าทำแล้ว ใช่ค่ะ
แต่พอมาอยู่ในวีซ่านักเรียนปุ๊บแล้วก็ไปทำงานพิเศษด้านนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ใช่ค่ะ
อื ม
มีวิธี
จากนั้นเปลี่ยนเบนเข็มยังไงคะเราเรารู้ตัวปุ๊บแล้วเรา งานนี้ฉันทำไม่ไหวแน่แล้วเราสวิตช์มาเป็นงานสายโรงแรม
เราก็ลองทำงานพาร์ทไทม์ในในหลายๆในหลายๆอาชีพ
ได้ยังไง อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าทำได้มีอะไรบ้างคะหนึ่งบริบาล
คือหนึ่งบริบาลสองก็งานที่สองที่ไปลองทำก็คืองานโรงแรมจะเป็นงานพวก maid งานทำความสะอาด
การทำความสะอาด
ค่ะแล้วก็
อืม พี่เคยทำไหมคะ
อันนี้ยังเลยค่ะ
อืมพี่พัดเคยทำแล้วนะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมาก
เออ
อืม
ขานี่แข็งเลยใช่ไหมแล้วก็ต้อง
เหนื่อย ใช่
แล้วต้องเราต้องรีบทำ
อย่างเงี้ย ใช่
แข่งกับเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
บริบาลนี่พี่พัดก็เคยทำนะคะ <laughs> หลายอาชีพ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าถ้าเทียบกันนะบริบาลอะสบายกว่างานเมด
ค่ะ อืมฮึ
อืมอ่ะมีเมดมีบริบาล
อ่ะ บริบาลแล้วก็ถัดไป
แล้วก็เป็นร้านอาหาร
อาหาร
ร้านอาหาร
ไทย
ร้านอาหารไทย
ไทย ร้านอาหารไทยก็เคยทำ
อ่าฮะ
ร้านอาหาร
ก็รู้สึกว่าร้านอาหารมันก็สนุกดีรู้สึกว่ามันเจอลูกค้าเรื่อยๆมันเจอคนแปลกหน้าแล้วมันได้พูดได้คุยรู้สึกว่า
อืม
เอองานร้านอาหารมันค่อนข้างพอทำร้านอาหารไทยเรารู้สึกว่าเราชอบมากกว่า ชอบมากกว่าแบบงานบริบาลชอบมากกว่างานทำความ
อือฮึ
เมดงาน
สะอาดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
ใช่ค่ะก็เลยเออรู้สึกว่าเออทำงานที่มันได้เจอกับคนเยอะๆอะมัน
อ่าอ่า
โอเคกว่า
อือ
ค่ะ
ใช่
ฮึ
สามงานแล้วมีอีกไหมคะ
และอีกงานหนึ่งที่ทำเป็นก็เป็นงานโรงแรมเหมือนกันแต่จะเป็นห้องอาหาร breakfast ในตอนเช้า
โอ
ก็ดูน่า
้จัด
เป็น
สนุก
จัด
จัด
บุฟเฟ่ต์ใช่ค่ะ
จัดรายอาหารอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่คราวเนี้ยข้อเสียอย่างเดียวคือเราต้องตื่นเช้า
อืม
อ่าฮะ
คือเราต้องตื่นตั้งแต่คือเราต้องแบบคืองานอ่ะเราต้องไปเตรียมอาหารตอนตีห้าครึ่งซึ่งเราต้องเข้างานตีห้าครึ่งซึ่งแบบเป็นคนที่ไม่ชอบตื่นเช้า
โอ้โห
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่างานนี้มัน
อืม
หนักเกินไปมันเหนื่อยเกินไปเราทำไม่ได้
อือฮะ อ่าฮะ
แล้วต่อมาก็จนมาเจอที่เซ็นเซ็นทรา
อืม
ค่ะ
เขาประกาศก็เลยอ่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ที่เขาประกาศเนี่ยเขารับสมัครตำแหน่งอะไรคะ
คือก่อนหน้านั้นเขา grand opening ค่ะเขาแบบ opening เลยเขาจะเปิดเขาหลาย
อ๋อรับหลาย รับหลายอย่าง
รับหลาย
รับหลายอย่างแต่ตอนนั้นอ่ะเราไม่สมัครเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
ภาษาเราไม่ได้
อ่าฮะ
กลัวนิดนึง
เราเราไม่ได้เราไม่ได้สมัครอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทีเนี้ย จนกระทั่งพอใกล้จะจบก็เลยว่าอาที่เนี่ยพอดีเราก็กำลังหางานก็เลยลองส่งอีเมลไปดูลองส่งอีเมลว่าเออถ้าลองสมัครตำแหน่งเนี้ยเรามีประสบการณ์เขาจะรับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ก็บังเอิญตอนนั้นเขาก็ต้องการพนักงานพอดี
อืมอืมอย่าพูด
เราก็เลยได้เลย
โอ
อย่างนั้น
ใช
มัน่ต้องเป็นความสามารถเราด้วยเนาะพี่เนาะ
่
แล้วแล้วถือว่าเขาเรียกว่าอะไรโอกาสประจวบเหมาะเวลาเหมาะเหม็งพอดี
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่จะจะไม่ใช่ว่าเขาก็อยากได้คนแล้วเขาเอาเราไม่ใช่เราก็เก่ง
ไม่ใช่ก็แบบคือตอนนั้นน่ะมันก็แบบว่าใช่ค่ะ
ใช่แล้วเราก็ความสามารถได้ด้วย
อาจจะเป็น คือเหมือนเหมือนมัน make sense กันพอดีในตำแหน่งที่เขาต้องการ
อ่าฮะ
ซึ่งเขาก็อยากได้คนไทยที่ทั้งนวดได้
อืม
reception ได้แล้วก็คือพูดภาษาญี่ปุ่นได้ที่สามารถสื่อสารสามารถ
อืมหน้าตาดีด้วย สวยด้วย
แล้วก็สวยด้วย
สามารถพูดคุยสื่อสารกับ staff ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขา
อ่าฮะ
อืม
ต้องการแบบเหมือนประมาณว่าคนกลางที่ให้ทั้งติดต่อพูดคุยกับพนักงานคนไทยได้พูดคุยกับพนักงานคนญี่ปุ่นได้
ค่ะ
แล้วก็นวดได้
อ่าฮะ
แล้วก็นวด
อี
แล้วก็นวด
ได้แล้ว
ก
ได้
ก็ต้อนรับได้ service ได้
อ่าฮะ
เออครบเลย
เราก็บังเอิญตรงกับตรงนั้นพอดีเราก็เลย
สเปคมันใช่เลยที่เราเลย
เราก็เลยได้มาเลย
โหยถือว่าโชคดีมาก
แล้วก็เก่งด้วยพูดถึงว่าเก่งอืม
ใช่จริงๆเออฮะ
ด้วยด้วยประสบการณ์ด้วยวุฒิการศึกษาเนาะอะไรหลายอย่างมันเหมาะเหม่ง
ใช
มันเห่มาะพอดีแล้วก็กลายเป็นว่าได้ที่สุดท้ายเนี่ยที่เขาออกวีซ่าให้เราด้วยถือว่าแบบโอกาสและโอกาสด้วยความประสบการณ์ด้วยเวลาคือแบบทุกอย่าง
เลย อืม ใช่ เวลา อืม perfect นะคะอืม
เลิศมากอืม
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เดินทางตั้งไกลมากลับมาถิ่นเก่าก็คือที่มินไซเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามามานั่งพูดคุยกันให้เขาเรียกว่าให้กำลังใจน้องๆที่คนที่แบบอุ๊ยฉันจะมาญี่ปุ่นแล้วฉันจะทำอะไรดีนะก็ดูพี่ฟ้าดูคุณฟ้าเป็นตัวอย่างนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณฟ้าฝากบอกอะไรน้องๆหน่อยว่าใครที่อยากจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นยังตัดสินใจไม่ได้หรือคิดว่ามาแล้วจะหางานไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเล็กๆน้อย
จะจะให้กำลังใจยังไง <laughs> คือไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือแบบว่าเหมือนเหมือนโดยส่วนตัวคือตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบคือพออยู่ไทยอ่ะมันมันก็ได้แหละแต่มันก็มันก็โตแต่ว่ามันมันช้า
ๆให้กำลังใจยังไงดี อืม อืม
มันไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นคือถ้าเราคำนวณแบบเราทำงานเท่ากันที่ไทยมันอยู่เท่ากันทำงานเท่ากันแต่ที่ญี่ปุ่นได้เงินเยอะกว่า
อ่าฮะ
เราก็คิดแค่นี้เอง
อืม
เราก็เราก็คิดแบบแบบง่ายๆ
จริงๆ อันเนี้ยพี่พัดขอฝากไว้นิดนึงนะคะสมมติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ
อืม อืม
อันเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องประเทศนะ แต่มันต้องยอมรับว่าค่าครองชีพหรือสวัสดิการก็ต้องบอกว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ ของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ว่าเนาะที่ญี่ปุ่นน่ะค่อนข้างที่จะดีกว่า
อืม
บ้านเรานะคะ ในความสามารถของเราที่นี่ ในความสามารถของเราที่เรามีอยู่ ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ที่ไทยเราอาจจะมีเงิน รับเงินเท่านี้แต่พอเราเปลี่ยนสถานที่นะ
เรามีนี้ อืม
เงินก็จะมากขึ้น เคยมีคนบอกว่าคิดไหมว่าโค้กกระป๋องหนึ่งอะกระป๋องละสิบห้าบาทจะกลายเป็นกระป๋องละสามร้อย
อืม
หนูคิดไหมถ้าหนูบอกว่าเนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขายสามร้อยให้ดู หนูคิดเหรอ
คิด
ไหนเหตุผลว่าคิดว่าเหตุผลคืออะไรจะเป็นเหตุผลเดียวกันไหมทำยังไงทำยังไงถึงจะให้โค้กกระป๋องละสิบห้ากลายเป็นกระป๋องละสามร้อยได้
คิดนะ คือ คือคือแบบว่ามันมันก็อยู่ที่อยู่ที่สังคม
อืม
อยู่ที่การตลาด
อืม
แล้วก็อยู่ที่เหมือน การแนะนำ
อืม
ของเราว่าเราจะทำยังไงให้ให้จากแบบ
สิบ
สิบห้า
สิบ
ห้า
บาทมันกลายเป็นสามร้อยได้
ห้าเป็นสามร้อย
ร้อย
ก็เหมือนแบบคือด้วยความที่คือคือหนูทำในสายงานนวดมาตลอดเนาะในสายของงานสปาเหมือนที่ไทยอ่ะเรานวดไทยที่ที่ประเทศไทยเรานวดชั่วโมงละสองร้อยคือสองร้อยบาทแต่เรานวดที่ญี่ปุ่นชั่วโมงละห้าพันชั่วโมงละหนึ่งหมื่น
อืม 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 เนี่ยแหละสิ่งที่พี่จะบอก
ซึ่ง มันก็แบบแตกต่างกัน
ใช่
จริง
สิ่งที่พี่จะบอกก็คือว่า
อืม
โค้กธรรมดาที่ขายอยู่ตามร้านค้าทั่วไปสิบห้าบาทแต่ถ้าโค้กกระป๋องเนี้ยเปลี่ยนสถานที่มาขายในโรงแรมห้าดาว
อืม
ตั้งอยู่ในห้องพักในโรงแรมห้าดาว
ค่ะ
ลูกค้าเปิดปุ๊บสามร้อยทันที
ใช่
มันอยู่ที่สถานที่ใช่ไหมคะแล้ววันนี้เรามาถูกที่ถูกทางเหมาะเหมง
ๆอ่าฮะ มันอยู่ที่สถานที่ใช่ ใช่ สุดยอดมาก
อ่า งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าไปโอซาก้านะคะแวะไปนวดกับน้องได้เอาขายของค่ะเดี๋ยวเราจะได้ค่าคอมเยอะๆเลย
ค่ะ
อ่าฮะไหนนะฝากฝาก
นะคะ ฝากฝากฝากผลงานตัวเองได้เลย
ฝากฝาก ใช่ค่ะ
ได้ค่ะก็ถ้าวันไหนว่างก็ มาพบกันได้นะคะที่อ่า ที่เซ็นอ่าโรงแรมอ่าเซ็นทาร่านะคะที่โอซาก้าชั้นสี่แผนกของสปาค่ะซึ่งที่สปาเราก็จะมีทั้งสปาทั้งมีทั้งอ่าฟิตเนส
อ่าฮะ
ใช่อีกอย่างมี membership ด้วยนะคะ membership ได้ส่วนลดด้วย
โอ้ถ้าอย่างนี้ใครอยากเผื่อว่าใครอยากได้ราคาพิเศษไงก็คือมาหา
เป็นใช่ ใช่ค่ะ
ทางคุณฟ้าได้เลยบอกว่ามาจากเพจ
จิบุนเด
จีบุนเตนะคะ
รับรองนะคะได้แน่นอนนะคะสุดท้ายนะคะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนภาษาที่ประเทศญี่ปุ่นยังขาดคู่คิดที่ปรึกษาคู่ใจนู่นนี่นั่นนะคะทักมาที่เพจเราได้
อ่าฮะ
jibunde สองศูนย์สองศูนย์นะคะเรา มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลเรื่องเอกสารขอใบพำนักขอวีซ่าแล้วก็ตลอดจนพอมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีพี่เลี้ยงดูแลนะคะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ